อันนี้จะ เดินท่อร้อยสายไฟนะครับร้อยสายไฟไปเรียบร้อยแล้ว นี่เราจะมา ทำการเจาะพุก นะครับพุกยึดติด ตรงนี้นะครับ ก็ วัดก่อนนะครับ ใช้ฉากวัดก่อน ให้มันตรง แนวดิ่งนะครับ ให้ตรงแนวดิ่ง เสร็จแล้วก็ใช้ดินสอขีดนะครับ ขีด จุดที่เราจะ เจาะนะครับ ขีดเสร็จแล้วก็แยกสายไฟออกก่อน นี่เราก็ mark เอาตรงกลาง ก็สว่าน ที่ใช้นะครับเป็นสว่านเจาะปูนขนาด 6.5 มิลหรือว่า 7 มิลก็ได้นะครับแล้วแต่ ขนาดของพุกนะครับ ค่อยๆเดินสว่านนะครับเดี๋ยวปูนมันจะ แตกไม่ต้องกดนะครับไม่ต้องกดสว่านปล่อยไปเฉยๆ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับเสียงมันจะเพี้ยนมันจะเพี้ยนไป เห็นไหมฮะ อันนี้คือกดลงไปถ้าปล่อยซ้ำ มือสบายๆมันจะดังอย่างนี้นะครับ นี่อีกรูหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่พุกนะครับพุกเป็นพุกพลาสติก ขนาดที่ผมใช้7 มิลนะครับ นี่ก็ยิงพุกนะครับ ใช้สกรูเกลียวปล่อยนะครับยิงเข้าไป ครับประมาณนี้นะครับ ถ้าร่วงนะครับ ต้องเก็บนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเหยียบเอง นะ ความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ อย่าทิ้งเศษพวกนี้มันอันตรายนะครับคนมาที่หลังไม่รู้ก็เหยียบได้นะครับ โอเคนะครับทีนี้เราใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับ จบ นี่คือการเดินท่อ สายไฟหรือว่าท่อประปาทุกอย่าง นะครับทำแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ